ทีละลูกทีละลูก ใช่เอามือจับใส่โอเคนะคะพร้อมนะคะพร้อมนะคะคุณหมูนะคะพร้อมนะคะพร้อมแล้วครึ่งแรก30วินาทีแรกพร้อมแล้วเริ่มค่ะเร็วค่ะออมระวังส้นสูงลูกหนึ่งลูกแล้วพอครบ30วิแล้วบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนคนเร็วค่ะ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  คุณหมูระวังล้มทับออมนะคะออมกระดูกหักทั่วร่างเลยนะคะคุณขา19วินาทีผ่านไปอ๋อ15ฟังผิดขอโทษ <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่แล้วรับไม่ทัน ใกล้เปลี่ยนตัวแล้วค่ะ20วินาทีผ่านไปเหลือ10วินาทีสุดท้ายสำหรับคุณหมูคุณหมูวิ่งค่ะคุณหมูเร็วค่ะคุณหมู30วินาทีแล้วค่ะเปลี่ยนตัวค่ะเปลี่ยนตัวค่ะเปลี่ยนตัวค่ะคุณหมูมานี่ค่ะเปลี่ยนตัวค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ อันนี้คุณนัทคุณนัท คุณนัทค่ะคุณนัทนะคะ ทีมนี้เป็นรุ่นเฮฟวีเวทนะคะสำหรับผู้โชคดีทั้งสองทีมตัดภาพมาดูที่หน้าไม้เริ่มรู้สึกเกิดความกังวลนะคะเพราะว่าเขาทำไปค่อนข้างดี50วินาทีผ่านไปเหลืออีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
อันนี้กติ
ช่วงนี้สัมภาษณ์ออมเลยค่ะอย่าให้ออมได้พักค่ะออมเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกค่ะพูดเยอะๆค่ะคุณน้องคะ
เต็มที่มากๆค่ะเมื่อกี้
โอ้ เหงื่อไหล ไหมคะไหมเห็นทีมน้องออมแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
อันนี้คือกติกาคือห้ามใช้มือถูกไหมฮะ
ใช่ ห้ามใช้มือแต่เขาใช้แขนได้ไงคุณ
อ๋อ
โอเคไหมคะ
เมื่อกี้ผมเห็น แนวว่ามาครึ่งทางยังเป็นมืออยู่
จริงเหรอ
แล้วค่อยมาหนีบตรงนี้แล้วก็ไปลงนู่น
ไม่รู้ เล่นใหม่ค่ะเล่นใหม่ค่ะ
<laughs>
ออมมองหน้าออมมองออมวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะ
จริงเหรอ
โอเค
โอเคมาค่ะ
แล้วต้องอันเดียวเหรอครับหมายถึงว่า
สงสารพี่หมูด้วย
ทีละลูก
ทีละลูก
ใช่ทีละลูกเดี๋ยวพอหมด
เขาไม่ใช้อวัยวะ
สะดือมีขนด้วย หลายคนอิจฉาฉัน ฉันฟิตมาก20วินาทีผ่านไป โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ใกล้แล้วค่ะคนแรกใกล้จะหมดแล้วค่ะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวค่ะเปลี่ยนคนค่ะเปลี่ยนคนค่ะโอ้เปลี่ยน แล้วค่ะ เร็วค่ะ เร็วค่ะ เร็วค่ะจะหมดเวลาแล้วค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา คุณคะ ไม่น่าเชื่อว่าการแข่งขันของพวกเราในวันนี้เป็นเกมที่โกงไปโกงมามากๆเลยค่ะคุณคะ
เดี๋ยว
คุณเบิ้ลสองลูก
ก่อน เดี๋ยวก่อน
เหนื่อย
พอเลย เดี๋ยวใครเป็นคนที่โกงตอนออมเล่นผมนี่ยืนห่างๆเลย
เป็นไงคุณ
นี่พอผมเล่นออม
ค่ะ
เอาตัวเข้าแรกเลยสุด
คุณคะดิฉันขออนุญาตถอยบอร์ดไม้แป๊บนึงค่ะ น้องน่าจะหายใจไม่ทันนะคะเป็นไงคะ
ไม่คือออมอ่ะก็ไม่ได้จะอะไรขนาดนั้นน้องก็ไปยืนหลับหยอกหยอก
ให้กำลังใจ
หยอกหยอกแต่
อย่ามาให้กำลังใจอย่ามาให้กำลังใจเมื่อกี้มองลงไปขายื่นมาอย่างนี้คืออะไร
ไม่แต่ภาพที่ออมเห็นคือเอาอีกลูกนึง เอาอีกลูกนึงมาโยนใส่ตะกร้า
ก็มาแบบ ไม่ ออมมาบังพี่โกงออกมาบัง
ตัดภาพมาทำหน้าแบบนี้
อ่ะฉันปล่อยเขาเถียงกันไปฉันไม่ทำละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ดูก่อน
อ่ะเหนื่อย
ลูกเท่าไหร่ใครชนะผมได้กี่ลูก
อ่ะเราจะมาประกาศคะแนน